สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูสะเดาข้างบ้าน อันนั้นเป็นสะเดาฝรั่ง ขมปิดปีพ่อแม่พี่น้อง ดูลักษณะใบ ขมโพดบกโมบกแดง ขมมากขมมาย เดี๋ยวจะพาดูสะเดามัน ในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะสะเดามัน ไม่ขมจ้า เนี่ยนะเขาถึงเรียกว่าสะเดามัน มันไม่มีความขม เด็ดไปกิน สี่ห้ายอด ไม่ขมเลยจ้า กินกับส้มตำอร่อยอร่อย สะเดาขมต้องกินกับลาบ ชมผัก กระเทียม กวางตุ้ง กวางตุ้งนี่ก็ชำ พอเขาต้น สูงขึ้นมานิดนึง มีสองสามใบก็แยกเขาออกมา แยกเขาออกมาได้ห้าวันก็ใส่ปุ๋ย วันที่แปดโดนหิมะ จะเห็นต้นกระเทียมล้มนะคะ คือ เขาโดนหิมะ แล้วก็จะมี ผักชีลาว กวางตุ้ง นั้นจะเป็น ต้นเล็กๆข้างหลังนี้จะเป็นต้นกระหล่ำปี กระเทียมนี้ก็ ปลูกไว้ตั้งแต่ กลางเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ข้างบนก็จะเป็นซุกินี่บวบฝรั่ง ใส่บวบฝรั่งไว้ห้าโล เพิ่งให้ เมลิน่าไป รดน้ำผักให้ มันก็เล่นน้ำแล้ว เขามาทำของเขาเอง กะเพราสงสัยจะได้ซื้อกิน ไม่รอด อันนี้ก็จะเป็นพริกมะเขือ ถ้าพริกต้นขนาดเนี้ย เอาออกไปชำเลยนะทุกคน แต่ถ้าว่าปล่อยเขาไว้ในกระถางอ่ะ ต้นเขาจะเน่า ต้นไหนไม่แข็งแรงอ่ะ เขาจะเน่าทันทีนะ เขาจะไม่เหลือไว้ให้เรานะ รีบเอาออกไปอ่า ไปชำ มะเขือ แล้วก็พริก เรายังไม่มีเวลาเลย ดอกไม้เมลิน่า อันนี้ก็เป็นสาระแหน่ เห็นมันแปลกดีทุกคน ก็เลย ซื้อมาปลูกไว้ มันก็เป็นบลูเบอร์รี่
No,
บลูเบอร์รี่นี่แบบ
no, what?
โคนหิมะ ก็เป็นตะไคร้สาระแหน่ สาระแหน่ปีที่แล้วเนาะ เขาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเองทุกคน โบโบ นี่ก็สาระแหน่ก็ขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ซื้อ ซื้อมาปีที่แล้ว เขาโดนหิมะ ก็ปล่อยไว้ก็ตากหิมะนะทุกคน เขาก็ขึ้นมา พอหน้าไอเนี่ยหน้าฝน เขาก็ขึ้นมา เอาไม้มาขวางไว้ก็คือหิมะมันลงเราก็เลยเอาลัง เอาลังมาปิดไว้นะก็จะเป็นกวางตุ้งมาจ้ะ กวางตุ้งกับคะน้าเนี่ยนะคะก็เอามากั้นไว้อย่างนี้นะคะ เวลาแบบหิมะมันตกมันก็จะอ่าเอาลังมาปิดง่ายๆเลยนะคะแดดดีมากนางหน่อยเอ้ย น้ำมันก็ไหลออกจากถังสันตัว เพราะถังมันแตก What are you doing?
I can't. I wash my hair. My hair too.
Your hand dirty? You try to wash your hand?
I try to wash my hair today.
You know that a green bucket is a
I try to wash my hair
green bucket is pork.
again, again, again. It costs. It's dirty the same. How I wash my hair today, today.
You wash in the bucket, the blue bucket.
What was it?
Mm-hmm.
เล่นได้มักเล่นน้ำได้เพิ่น
Oh my God.
เดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน พ่อเขาสมัครเรียนออนไลน์ให้ เอกสารยังเตรียมไม่ครบเลย เอ่อ ทางโรงเรียนต้องการ ให้ไปตรวจสุขภาพฟัน วัคซีน ใบเกิดตัวจริง แล้วก็ บิลต่างๆ และสิ่งต้องต้องให้เขาที่เขาเน้นเลยก็คือเขาต้องการเลยก็คือแบบว่าใบเช่าบ้านนะ สัญญาเช่าบ้านที่มีชื่อพ่อกับแม่ แล้วก็ใบขับขี่นะ ทั้งของพ่อและของแม่ คือเขา คือเขาเน้นเลยอะ ไม่รู้ว่ารัฐอื่นเป็นไหม รัฐนี้ค่อนข้างจะไปเคร่งครัด แต่ถ้าแบบเป็นบ้านตัวเองก็คงจะเป็นใบสัญญาซื้อบ้านหรือเปล่า <laughs> นะโอ้ยนะเห็นไหม บอกแล้ว มาจบอยู่ตรงนี้ เขาต้องเล่น เห็นไหม แล้วก็เล็บดำ แล้วก็บ่นว่าเล็บดำ เล็บสกปรก ดูเขาเล่น